ยุ้ยเดี๋ยว ยุ้ยเนี่ยเวลาจามเนี่ยไม่รู้ว่าจะจามหรือจะไอนะ ก็เหมือนไอตลอดเลย แต่นางก็จามแล้วก็ชอบจังกลับบ้านเนี่ย กลับแล้วก็มาอีก ก็เหมือนวันนี้แหละ <laughs> กลับบ้านแล้วก็มาอีกตลอดเลยไม่รู้จะ ไปทำไม
ยุ้ย ยุ้ยน่ารักยุ้ยสวยยุ้ยสูงยุ้ยขาว ดูดีอ่ะ
ฟิล์มก็ก็มีบางคำที่ฟังเราไม่รู้เรื่องตอนที่คบกันแรกๆอะค่ะที่รู้จักกันแรกๆเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลย พอถึงตอนนี้ก็รู้เรื่องทุกอย่างแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฟิมิลี่ฟิมิลี่ก็สวยตาตีน่ารักแต่ชีอ่ะชีอ่ะชอบทำร้ายเพื่อนอ่ะเฮ้ยแบบทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราดูไม่ดีอ่ะ
เป็นคน บ้าๆบอๆ
อืม
ไม่รู้
ไม่รู้บ้าบอ
เวลาเขาเจอกับเรานะคะเขาก็จะแบบยิ้มให้เรา ทำตาหวานให้เรา
ฟิลลี่ฟิลลี่เป็นเพื่อนที่ที่น่ารักเหมือนกัน เกิดวันเดียวกันนะ แต่ทำไมทำไมชีสวยกว่าฉันอะฮะ โอ้ ชีเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ขาวสวยหุ่นก็โอเค
ยุ้ยเป็นคนแบบเออแบบตรงไปตรงมาชอบเล่นกับเราแบบเหมือนพี่เหมือนน้องอ่ะไม่ เหมือนแบบเพื่อนที่สนิทกันมากๆทั้งที่เราก็สนิทกันแค่ปีเดียวก็ขอบคุณนะที่รักเรานะเออแบบ <laughs> เราอยากจะร้องไห้ไปคนอื่นดีกว่า
เงียบดีมั้งยุก็นิสัยดี น่ารัก ตอนแรกเนี่ยก็ใส่แว่นนะ แต่พอใส่คอนแทคเลนส์แล้วเนี่ย หลบไม่ได้เลย เห็นตลอด ก็เวลาหลบเนี่ย นางก็ใส่เอ่ออะไรนะคอนแทคเลนส์แล้ว แต่เวลาหลบอ่ะ นางก็เห็นตลอดเลย ไม่เหมือนกับตอนใส่แว่น ตาดีขึ้นนะ
ยุไม่มีอะไรจะเมาอ่ะ ชีเป็นคนแบบนิ่งๆแต่ชีชีร้ายลึกนะเออชีร้ายลึกอ่ะหน้าตาก็ไม่ดีหรอกบ้านก็ไม่รวยหรอกแต่หลังใหญ่นะบ้าน
ขวัญชัยนะคะ ก็ดีมาก ไม่มีรถไปไหนก็ เออ ขวัญก็ยานพาหนะ เป็นเพื่อนที่ดีมาก
ขวัญชัยมงคลฟาร์มไม่มีอะไรจะเมาอ่ะแค่เสียงหัวเราะชีก็แบบทำให้เราแสบแก้วหูได้แล้ว ต่อไปนะแจน คนนี้นะเธอ ฉันเรียกแจนว่าคาเฟ่สามร้อยหกสิบองศาเพราะเธอได้ยินมุกตลกทีไรนะคะ ตัวเธอจะไปอย่างนี้นะคะ เวลาชีหัวเราะนะคะ ชีจะหมุนไปทั่วค่ะสามร้อยหกสิบองศานะคะ ไปโดนใครก็แล้วแต่ค่ะ ชีจะหมุนไปทั่วค่ะ หมุนไปเรื่อยๆค่ะสามร้อยหกสิบองศานะคะคักกว่าทีวีสามร้อยหกสิบองศาอีก
แจนแลน แจนแลนเป็นเพื่อนที่น่ารักคอยช่วยเหลือทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำงานส่งอาจารย์ ทุกเรื่องอะช่วยได้หมด
เมาส์หนูนาค่ะ โอ้โห วันนั้นนะคะ ไปเต้นอิเล็กโทนค่ะ เออไปเต้นอิเล็กโทนที่บ้านค่ะ เขาแบบเต้นตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงสุดท้าย <laughs> แบบเต้นไม่หยุดเลยค่ะ ถ้าเต้นเนี่ย ยกนิ้วให้เลยค่ะ
นาหนูนาฮาเฮบริการหน้าเหลี่ยม ใครตั้งฉายาให้ชีวะขวัญบริการหน้าเหลี่ยมค่ะ เฮฮาสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้บอกจะเลี้ยงน้ำส้มยังไม่เลี้ยงเลยอ่ะอะไรไม่รู้อ่ะ
ตัดแว่นมาแล้วก็เหมือนกันเนี่ย เขียนหนังสือก็เอียงเหมือนเดิมเลย บ้าเกาหลีเหมือนเดิมด้วย แล้วก็ตกลงเป็นเพศไหนกันแน่ก็ไม่รู้นะเนี่ย ชอบทุกเพศ
ตายบ้าเกาหลี ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องไม่ต้องมาถึงชีหรอก ชีชอบขัดฉันอะเวลาฉันพูดอะไรชีชอบขัดฉันอะ ต่อไปก็แอม แอมเป็นคนดีพูดเพราะฉันสงสัยมากเลยว่าไอ้แหวนที่ใส่ตรงนิ้วอะนิ้วนิ้วนิ้วเท้าอะนิ้วไหนวะนิ้วชี้อะใส่ทำไมใส่เพื่อใครมาจองเธอไว้ฮะ
ก็ฝากถึงน้องแอมมี่น้อยนะคะ ชอบตัวหน่อมแนมอ่ะแต่ก็น่ารักดีนะ ใสชะ
โอ้ยขอเมาส์จูเนียร์ค่ะ นางแบบสวยเรียบร้อย friendly อะไรล่ะแล้วนางก็ชอบแบบเวลากินข้าวนะชอบทำอะไรที่เขาไม่ชอบทำกันอะชอบเล่น <laughs> แบบสกปรกอะไรเงี้ยเอาไปถึงขนาดนั้นก็ชอบเล่นแบบเอาข้าวมาปนๆกันแล้วก็เล่นๆเขี่ยๆอะไรเงี้ยแล้วชอบทำตัวที่แบบว่ามันม้าอะไรเงี้ยตีกันโลดเอา ก็สไตล์มันนั่นแหละ
จูเนี่ยเหรอฝ่ามือเราหันแม่งตีแต่ละที่แม่งแขนแทบหลุดน่ะใครแบบไปจี้ชีนิดนึงอ่ะชีก็ อย่างเงี้ยมันเจ็บอ่ะเข้าใจป่ะถ้าตีผู้ชายแต่ละทีนะถ้าไม่มีโอ้อย่างเงี้ยนะแสดงว่าแบบมันต้องแบบเลือดอ่ะมันต้องข้างข้างในอ่ะต้องไปให้หมอผ่าตัดออกเอาเลือดออกเออแบบ ฝ่ามือเราหันจริงอ่ะ
ฉันมันสับสนมันวุ่นวายเปลี่ยนกันดูไหม หากได้ลองคุณคงเข้าใจ ว่าชีวิตไม่เคยหยุด เป็นวัยรุ่นมันเหนื่อย เป็นวัยที่ฉันเหนื่อย ต้องทำอย่างโน้นต้องทำอย่างนี้ทุกทาง เป็นวัยรุ่นมันหนัก เป็นงานที่มันเหนื่อย